ทสถิต นิจนิรันดร์ น้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า คณะกรรมการ ผู้บริหาร และพนักงาน บริษัท GM Multimedia Group จำกัดมหาชน
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับ GMG Television Toyota ขับเคลื่อนความสุข การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เสนอ
จะลมร้อนจะลมฝนหรือลมหนาว คว้าหัวใจแล้วไปกัน ไปหาวันที่สุขสันต์ไปหาคืนที่ครื้นเครงปั๊บปั๊บปั๊บไปกัน
ถ้าเกิดเราไม่ได้มานั่งมองตรงนี้ด้วยตาตัวเองเราจะไม่รู้สึกเลยว่ามันจะสวยมันจะยิ่งใหญ่ขนาดนี้
พี่แบบอยากไปเที่ยวให้ทั่วอีสาน หนูรู้นะว่าพี่อายอ่ะคิดยังไงกับพี่เกด
ไปไปกันดีกว่า เดินเดินทางดีกว่า ค้นค้นหาอะไรใหม่ ออกไปลองพบ ออกไปตามหา ชีวิตยังมีเรื่องราวมากมายให้เราได้เที่ยวไป จะลมร้อนจะลมฝนหรือลมหนา
ที่นี่ที่ไหนอะคะ พี่เคยได้ยินเรื่องผีจ้างหนังไหมคะ
ว คว้าหัวใจแล้วไปกัน ไปหาวันที่สุขสันต์ไปหาคืนที่ครื้นเครงแก๊งแฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย
Journey The Series แก๊งแฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย Presented by Toyota สนับสนุนโดย Vios Our Time Friend การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย AIS 4G Advanced
พี่
และนี่แหละค่ะหมอรำพันปีที่โด่งดังของที่นี่เลยค่ะพันปี
พันปี
โอ้โหนานขนาดนั้นเลยเหรอ หน้าหมู่บ้านได้ยินแล้ว
พี่รู้สึกว่าจิตรกรรมโบสถ์เนี้ยมันแปลกๆไหมดูสีดิ
แล้วทำไมไม่ถามคนเจ้าถิ่นล่ะครับ
ใช่ทำไมเราไม่ถามคนเจ้าถิ่นพี่นุ่มกันตือกันเลย
ขอนแก่นนี่คือบ้านพี่ใครอยากเที่ยวที่ไหนอยากไปไหนเดี๋ยวเจ้าถิ่นพาเที่ยว นี่ครับวัดทุ่งมหาเศรษฐีครับเขาบอกว่าถ้าใครมาที่นี่จะได้เป็นเศรษฐีทุกคนครับ
โอ้สวยมาก สุดยอดสา
นี่คือเรื่องจริงใช่ไหมครับ
เรื่องจริงนะครับเรื่องจริงเรื่องจริง
สาธุ
พี่เกรทร้องเพลงให้น้องฟังหน่อย
ไม่เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน
เอากล้าหรือเปล่าหนูจ้างเลย
เท่าไหร่
5 บาท
เอาไปดิ5 บาทก็ไปแล้วอย่างเงี้ย
โอ้โห
อยากให้เธอรู้ให้เธอเข้าใจ ว่าในใจหนึ่งใจดวงนี้ ขอบคุณทุกคนเดี๋ยวไปฟังใส่ว่าซีบอสทิมกันแรงๆกับน้องไข่มุก
เดี๋ยวใส่ว่าสิบอทิมกันเฉยๆใส่ว่าสิบอทิมกัน
เฉยๆไม่มีแรง
ใส่ว่าสิมีกันและกัน ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
สดชื่นดีที่อุดร วันนี้แวะมาเยือนถิ่นอุดรทั้งที ก็ควรจะไปดูอะไรที่มันสดชื่นสดชื่นกันบ้าง เริ่มตั้งแต่เช้าที่ทะเลบัวแดง ตามด้วยภูฝอยลม เติมพลังกันด้วยไข่กระทะและปังยวน นุ่งลมห่มฟ้ากันด้วยผ้าย้อมคราม แล้วแวะกันต่อที่สวนกล้วยไม้หอมอุดรซันชาย หยิบน้ำหอมอุดรซันชายติดไม้ติดมือมา เพื่อเพิ่มความสดชื่นจนถึงวันใหม่และวันต่อๆไป
ไข่มุกว่าเส้นทางที่คุ้นเคย หากเราได้กลับมาอีกครั้งเนี่ย ความทรงจำที่เกิดขึ้นที่นั่น ก็จะกลับมาด้วย ทั้งบรรยากาศ ต้นไม้ แสงแดด หรือแม้กระทั่งร่องรอยของถนนสายนั้น ยิ่งถ้าเป็นที่ที่เราผูกพันมากแล้วนะ ไข่มุกว่าคนเราจะจดจำรายละเอียดได้แทบทุกอย่างเลยล่ะค่ะ
เฮ้ย อะไรคะหนู
อะไร
ยิ้มอย่างมีความสุขดีใจได้กลับบ้านเหรอ
ใช่ นานๆทีจะได้กลับอ่ะ
ไข่มุกจะเอาเปรียบเกินไปแล้ว
อะ
ได้มาเที่ยวด้วยแล้วก็ได้กลับบ้านด้วยพี่ก็อยากกลับบ้านบ้างอ่ะ
เอ้าพวกเรามาภาคอีสานน่ะ
ไม่หัวเราะ
แล้วหนูก็เป็นคนอีสานน่ะ หนูก็ได้มาจังหวัดบ้านหนูอ่ะ
ก็ได้
อย่าแซวหนูเยอะนะ หนูจะไม่พาเที่ยวเลยคอยดู
โอ้ยพาเที่ยวดีโอ้โห
เฮ้ยไม่เอานะไข่มุกโอเคเราจะไม่แซวไข่มุกเลยเพราะว่าไข่มุกเป็นคนเป็นน้องรักที่น่ารักสวยงามเพลงก็ร้องเพราะแบบ
ใช่ ใช่ ถูก
คือทุกอย่างดีหมดเลยอ่ะเออต้องนำเที่ยวดีแน่
ใช่
มันดูไม่จริงใจเลยอะ
ๆเดี๋ยวทำไมไข่มุกพูด
ซื้อขนมมาให้น้อง
น่ารักอ่ะอย่างเงี้ย
แบบนี้อ่ะ
มันดูไม่จริงใจอ่ะ
อ๋อเหรอ งั้นอะไรขนมไหมจริงใจ
ได้ตกลง ต้องเลี้ยงขนม
โอเค
ตกลง
เดี๋ยวพี่เลี้ยงขนม
จัดไป
แล้วเราจะไปที่ไหนกันก่อนดี
โฮคุณนายโฮ
ไม่ใช่
กวนมึนโฮ
ไม่ใช่ โฮจิมินห์ต่างหาก เราจะไปบ้านลุงโฮกัน หนูเชื่อว่าพี่อายชอบสุดๆ แน่ๆ เพราะว่ามันเป็นบ้านดิน
เฮ้ยจริงดิเฮ้ยพี่อินนะพี่ชอบบ้านดิน
ใช่
โอเคงั้นเราลุยไปบ้านลุงโฮกันเลย
Let's go บิวบิว
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ยินดีต้อนรับเข้าสู่แหล่งศึกษาเชิงประวัติศาสตร์โฮจิมินห์นะคะ
ผมทราบมาว่าลุงโฮเนี่ยเป็นเหมือนกับวีรบุรุษของชาวเวียดนามเลยใช่ไหมครับ แล้วก็ผมอยากรู้ว่าลุงโฮมีความสำคัญยังไงกับคนเวียดนาม แล้วก็มีความสัมพันธ์อะไรกับประเทศไทยยังไงครับ
คือท่านเป็นคนปลดแอกเราจากฝรั่งเศสค่ะ ท่านก็พยายามที่จะหาทางกอบกู้เอกราชให้กับประเทศเวียดนาม และเป็นประเทศไทยที่ช่วยเหลือท่านอย่างมากค่ะ ในการที่กอบกู้เอกราช
เคยได้ยินแต่คำว่าลุงโฮลุงโฮผมว่าหลายคนคงไม่รู้ชื่อจริง
ชื่อจริงของท่านคือประธานาธิบดีโฮจิมินห์ค่ะ แต่ท่านอยากให้พวกเราเรียกว่าลุงโฮค่ะ คือความเป็นความใกล้ชิดสนิทสนมค่ะ
อืม ก็จะดู friendly
ใช่
ลุงโฮ
กว่า
ค่ะใช่ค่ะ
ใช่ แล้วก็ตรงนี้ที่ตรงนี้มีอะไรบ้างครับ
ในบริเวณนี้จะมีบ้านจำลองของ ท่านลุงโฮเคยอยู่นะฮะ
กี่ปีมาแล้วอะครับ
โอ้ตั้งแต่ปี 1928 1929 1930 ค่ะ แต่มาอยู่ไม่นานนะคะ แต่ละครั้งท่านมาก็รวบรวมพลพรรคจากที่คนเวียดนามเคยมาอยู่ที่นี่
ครับ
เพื่อจะกลับไปต่อสู้กับฝรั่งเศสค่ะ
อืมโอเคงั้นเราไปดูบ้านกันดีกว่า
ค่ะ เชิญค่ะ เดี๋ยวจะพาไปเยี่ยมชมนะฮะบ้านของลุงโฮค่ะ
ครับผม ได้ครับขอบคุณมากครับ เชิญครับ
เชิญค่ะ เชิญเข้ามาชมในบ้านของลุงโฮนะคะ
แบบเนี่ยทุกอย่างเหมือนเป๊ะเลยเหมือนที่ลุงโฮเคยอยู่ที่นี่ใช่ไหมครับ
แบบนี้เลยค่ะแบบเหมือนเลยค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ อันนี้เป็นที่ท่านจะสอนเป็นภาษาเวียดนามก่อน แล้วท่านบอกว่าเป็นคนเวียดนามต้องรู้จักภาษาเวียดนาม
อ๋อ
แล้วรักภาษาเราเราถึงจะรักคนอื่นได้
ก็เรียนภาษาไทยด้วย
ค่ะด้วยค่ะ
แล้วก็สอนภาษาเวียดนามด้วย
สอนภาษาเวียดนามด้วยค่ะก็คนไทย
ครับ
มีบุญคุณกับคนเวียดนาม
ครับ
ที่ให้ท่านมาอยู่อาศัย ให้พวกเรามาอยู่อาศัย ตรงนี้จะเป็นเลื่อยไม้นะคะ แต่ก่อนเป็นโรงเลื่อยไม้ค่ะก็จะเอาไม้ไปขาย
พอขายแล้วก็ได้รายได้มาเป็นเหมือนแบบเป็นกองทุนที่อยู่ที่นี่
ได้รายได้มา เป็นกองทุนส่งเสริมทางนู้นค่ะ
อ๋อส่งเสริมที่เวียดนาม
ที่เวียดนามค่ะแต่ท่านจะปลูกทั้งข้าว
ครับ ครับ
ปลูกทั้งผัก แล้วก็เลี้ยงหมูเลี้ยงไก่ค่ะ
เป็นเศรษฐกิจ
อ๋อ
ค่ะเป็นเศรษฐกิจพอ
พอเพียงจริงๆนะ
ใช่ใช่
เพียงเหมือนกันค่ะ เราจำลองเตียงของลุงโฮนะฮะแล้วก็ท่านชอบผ้าขม้าของไทยมากค่ะ
ครับ
ผ้าขม้าไทยท่านบอกว่าทำประโยชน์ได้หลายอย่าง
ครับ
ค่ะนอนก็ได้อาบน้ำก็ได้ ถ้าแดดก็คลุมหัวได้ เพราะฉะนั้นท่านจะ
อ๋อ
เอาไปด้วยทุกครั้งที่
แล้วนั่นคือ
เนี่ยอันเนี้ยผมสงสัยมาก
นี่อันนี้คือหมอนหนุนเป็นไม้ค่ะเป็นชิ้นเดียว
พอฟังดูแล้วนี่
นะ
อืม
คือลุงโฮก็ค่อนข้างที่จะสมถะ
ค่ะ
นะคะ
มากมาก
ท่านสมถะมากค่ะ
อืม
ท่านก็สอนให้พวกเราคือ ต้องทำงานต้องเก็บหอมอมริบ ไม่ใช่ใช้ทุรุ่ยทุร่ายค่ะ
ฮะ
ก็สอนให้พวกเราเป็นคนมัธยัสถ์เหมือนกันค่ะ ตรงนี้เป็น
ครับ
จริงเหรอคะเรียกไว้เหรอ
ที่นอนพักของคนที่มาช่วยงานตัดไม้ค่ะ
อ๋อ
บางทีก็เป็น 30-40 คน บางทีก็ 20 คนที่อยู่
นอนยังไง
ครับ
ประจำค่ะ
อ่ะถ้า 30
เขาก็นอนหนุนไม้กับผ้าขม้าค่ะ
ลุงโฮใช้ชีวิตอยู่ในนี้แล้วก็คนที่มาช่วยงานหรืออะไรก็นอนกันในนี้หมดเลย
ค่ะเขานอนกันอย่างนี้ค่ะ
ผมขออนุญาตเดินชมแล้วก็ถ่ายรูปแถวนี้
ค่ะ ค่ะได้ค่ะค่ะ
ก่อนแล้วกัน งั้นวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับที่ให้ความรู้เราเกี่ยวกับเรื่องของลุงโฮ
ค่ะ ค่ะ
ใช่
ขอบคุณมากนะครับ
ยินดีมากค่ะยินดีต้อนรับทุกคณะนะคะยินดีค่ะยินดีค่ะยินดีค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนครับขอบคุณครับ
มีโอกาสก็เชิญได้นะคะ
คุณป้าเขาน่ารักมากเลยเนาะเขาแต่งตัวมาต้อนรับพัวกเราเขาใส่สร้อยทุกอย่างคือเขาเต็มมาก
น่าร ก หนูคุยอยู่กับคุณป้าคนหนึ่งมีชุดอย่างเงี้ย20ชุด
จริงเหรอ
อืม
มุมนี้อายสวยมากเลยอะ อุ้ย
ไปไหนมา หนูไปไหนมาคะหนู
ไปไหนมา
หนูไป say hello กับคุณละไมไทยแลนด์เวิลด์มาค่ะ
คุณละไมไทยแลนด์คนนั้นเขาคือ
คุณแม่
หนูอย่าหัวร้อน
ทำไมต้องหัวร้อนด้วยอ่ะ
หนูอย่าหัวร้อน
แม่บอกว่าจะมากินข้าวด้วยอ่ะ
เฮ้ยจริงดิดีเลยคุณแม่เลี้ยงเหรอ
งั้นพี่ก็ได้กินข้าวฟรี
พี่เกดเลี้ยงไง
ได้เดี๋ยวพี่เลี้ยง
ทำไมหนูคุ้นๆจังเลยอ่ะ เหมือนเคยมาเลยอ่ะ
หนูมีเชื้อเวียดนามหรือเปล่า
รู้จากหน้าแล้วไม่น่าจะมี
เดี๋ยว ดูจากหน้าหรือจะเมื่อกี้
พยายามจะมองเหนียงตัวเองมันมองไม่เห็น
ไม่แต่เดินเข้ามาพี่ก็รู้สึกแล้วแหละว่าแบบทุกอย่างมันยังคงสภาพแล้วทุกอย่างที่เขาจำลองมามันค่อนข้างที่จะเก่าแล้วก็เหมือนจริงเหมือนเราได้ย้อนอดีตอะ
ไม่ยอมมาฟังเมื่อกี้คุณป้าเขาแบบอธิบายให้ฟังเลยว่า
เขาเล่าให้ฟัง
ประวัติความเป็นมาหรือว่าวิธีการใช้ชีวิตของลุงโฮเป็นยังไงอะไรเงี้ยเดี๋ยวพี่เมาให้ฟังทีหลังแต่
ใช่
ได้ฮอป
ว่า วันเนี้ยพี่อิ่มกับที่นี่แล้วแต่พี่อยากจะไปเที่ยวที่อื่นอีกไข่มุกจะพาพี่อายไปเที่ยวที่ไหน
พี่ไออยากไปไหน
พี่อายเลือกได้เหรอพี่อายชอบสไตล์แบบ
ที่เที่ยวเจ๋งๆ
เขาป่าเขาลำเนาไพรอ่ะ
ป่าเขาลำเนาไพร
พี่อายขอไปที่นี่อุทยานแห่งชาติภูพระบาท
จัดไป
อืม
จัดไป
หนูไม่ซนค่ะหนู
หนูไม่สนนะคะเดี๋ยวบ้านลุงโฮพังนะคะหนู
ไม่ซนนะคะ เดี๋ยวลุงโมว่า
เดี๋ยวลุงโฮว่านะครับ อายทำไมอายถึงอยากมาที่นี่อ่ะ
ที่เนี่ยคือเขามีแบบเรื่องราวเกี่ยวกับความรักด้วย
แสดงว่าพี่อายกำลังมีความรัก
เฮ้ยบ้าใครมีความรักไม่มี
เสียงสูงทำไมอ่ะ
Journey The Series แก๊งแฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย Presented by Toyota.